สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขา พบกันเช่นเคยจ้ะพี่จ๋ากับน้องราพี อี พี ที่เก้าร้อยหกสิบนะคะประจำเช้าวันอังคารที่ห้าสิงหาคมจ้ะพี่จ๋าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะหนึ่งชุดนะคะพี่ๆขายี่สิบสี่รายการเช้านี้เปิดรายการละสามร้อยบาททุกองค์นะคะสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีทุกบ้านเลยจ้ะพี่จ๋าพี่ๆชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าเก้าค่ะ ศูนย์แปดสี่ หนึ่งห้าหกหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง ห้าสี่สาม เก้าหกหนึ่งศูนย์ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มจ้ะพี่จ๋าโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยจ้ะ ก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบจ้ะพี่จ๋ารอบเช้ารอบเย็นนะคะรอบเช้าค่ะเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นนะคะรายการที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงปู่สุขรุ่นแรกจ้ะพี่จ๋าวัดปากคลองมะขามเท่าสองสี่หกหกมาในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมียันมีอักขระแบบนี้จ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทรายการที่หนึ่งจ้ะ สองเป็นพระสมเด็จเหนือพรหมหลวงปู่ดู่วัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะองค์นี้จะมาพร้อมกล่องนะคะ พระเหนือพรหมหลวงปู่ดู่นะคะ มาพร้อมกล่องเลยจ้ะพี่จ๋าเปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สามจะเป็นเหรียญเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่นะคะพี่ๆขาเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่วัดสแกปีสามหนึ่งค่ะ เป็นกระไหล่ทองนะพี่นะ ขออนุญาตด้านในจ้ะพี่จ๋าองค์นี้สวยเลย ต่อโค้ดสวยๆเลยค่ะตรงอกแล้วก็ซ้ายมือน้องระพีมีอีกหนึ่งจุดนะคะต่อโค้ด ปีสองห้าสามหนึ่งค่ะเป็นกระไหล่ทอง รายการที่สี่จะเป็นพระร่วงค่ะ พระร่วงลางปืนนะคะพี่ขา วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ สวยนะพี่นะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสเลยค่ะพี่ขา รายการที่ห้าค่ะ เป็นสมเด็จเก่าค่ะ มีฝังเม็ดแบบนี้นะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ รายการที่หกเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงพ่อกวยค่ะ หลังเป็นยันตุ๊กตานะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ รายการที่เจ็ดจะเป็นสมเด็จ พุทธกวักค่ะ เป็นนางกวัก หลวงพ่อกวยนะคะ หลังเป็นยันตุ๊กตาค่ะ มาบ้านเดียวกันนะคะพี่ขาหกกับเจ็ด มาพร้อมกรอบสแตนเลสรับคู่ห้าร้อยบาทได้เลยค่ะ รายการที่แปดเป็นพระมเหสวน เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ขาเลี่ยมกรอบเงินฝังเพชรนะคะ รายการที่เก้าจะเป็น เป็นเหรียญพญาครุฑของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนค่ะ เออขออภัยค่ะ เป็นหลวงปู่แพ้วนะคะ น้องรพีพูดผิด เป็นเหรียญพญาครุฑของหลวงปู่แพ้วค่ะ มีต่อโค้ดหมายเลขสอง เดี๋ยวนะคะ สองแปดหนึ่งสองนะคะ วัดรางหมันนครปฐมจะพี่จ๋าเป็นเหรียญพญาครุฑหลวงปู่แพ้วนะคะ มาพร้อมกรอบอ่ามาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ รายการที่สิบจะเป็นสมเด็จ นี่ เป็นกระไหล่ทองของพุทธจารย์โตนะคะนี่ด้านหลังค่ะ เป็นรูปเหมือนท่านนะคะ เป็นรูปท่านเลย ตรงนี้เขียนเป็นชื่อท่านนะคะ พุทธจารย์โต สวยจ้ะพี่จ๋า รายการที่สิบเอ็ดเป็นพระกิ่งปวเรศค่ะ นั่งเรือ กิ่งปวเรศรอห้านั่งเรือนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำเลยค่ะ รายการที่สิบสองเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ กะไหล่ทอง เป็นพิมพ์สองหน้านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะ สิบสาม เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงปู่ทวดเบตงนะคะ มีต่อโค้ดหมายเลข สามห้าเก้า ด้วยค่ะ รายการที่ สิบสี่ จะเป็นสมเด็จพิมพ์แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ สมเด็จพิมพ์แหวกม่านหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ด้านหลังเป็นรูปท่านนะคะ สวยค่ะพี่ขา มาคู่กันนะคะพี่ขากับรายการที่ สิบห้า จะเป็นสมเด็จปกโพเก้าใบค่ะ ของหลวงพ่อกวยมาพร้อมกล่องเลยนะคะ สมเด็จปกโพเก้าใบหลวงพ่อกวยค่ะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีมวยผมนะคะ มาพร้อมกล่องปิดคู่ ห้าร้อย บาทได้เลยนะคะ รายการที่ สิบหก จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพนะคะ เป็นเนื้อผงแล้วก็จะมีโรยแร่ด้วยนะคะ หลังก็โรยแร่ด้วยค่ะ สามร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะ รายการที่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด มาบ้านเดียวกันจะพี่จ๋าเป็นเหรียญโชคดีค่ะ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นกะไหล่ทองค่ะ องค์นี้ขออนุญาตเรียกเป็นกะไหล่ทอง ปี สองห้าสามสอง จ้ะพี่จ๋าน้องระพีได้มาเมื่อเช้านี้เลยนะพี่นะ นี่ เลี่ยมกรอบเงินนะคะ สิบแปด จะเป็นโชคดีค่ะ มาบ้านเดียวกันค่ะ ปิดคู่ ห้าร้อย บาทได้เลยนะคะ สิบเก้า เป็นเสือหลวงพ่อปานค่ะ เสือหลวงพ่อปานนะคะ อุดกิ่งด้วยค่ะ พ่อปานคลองด่าน เสียงกลิ่งชัดเจนเลยค่ะ ยี่สิบ เป็นสมเด็จเก่าแตกลายงาสวยๆแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกรอบทองลงยาด้วย รายการที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นหลวงปู่แพ้วค่ะ ต่อโค้ดหมายเลขสวยๆนะคะ เป็นหมายเลขแปดนะคะ เหรียญหลวงปู่แพ้วคงกระพันชาตรีค่ะพี่ขารุ่นพิเศษวัดลางหมันนครปฐมมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ ยี่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่จ้ะพี่จ๋า ด้านหลังค่ะ หลวงปู่ไข่วัดบอพิษพิมุก นะคะ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ ด้านหลังมียันด้วยนะคะ หลวงปู่ไข่ รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะ มีตอกโค้ดสวยๆด้วยค่ะ ซ้ายมือน้องระพีค่ะ ด้านหลังเป็นยันหลวงปู่โต๊ะนะคะ เขียนว่าวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ เลี่ยมกรอบเงินลงยาฝั่งเพชรนะคะ องค์นี้สวย เป็นเหรียญเล็กๆ น่าจะเป็นเหรียญสแตมป์จ้ะพี่จ๋า รายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะ ด้านหลังมีตอกโค้ด มีโค้ดหมายเลข มีอักขระนะคะ แล้วก็มีเป็นถุงเงิน อ่า เขียนว่า หนึ่งร้อย ล้านนะคะ มียันด้านบนด้วย หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาท จัดส่งฟรีนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์จ้ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ